สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับ จดหมาย หรือว่าซองจดหมายพัสดุนะครับ ของ ยูทริป ส่งมาให้เพชรทองวงแก้วนะครับ ตามที่อยู่ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าข้างในเขาใส่อะไรมานะครับ อันนี้ก็คนกินข้าวก็กินไปนะครับ คนทำคลิปก็ทำไป ใส่ข้างบน
ได้บ่ล่ะได้
โอเค พี่น้องรักเรียหน่อย เพราะว่าขี้เกียจถือกล้องเอง จะเห็นว่าน้อนี่เนาะ
เห็นบ่เดี๋ยว อืม ส่ำหนึ่งมันก็บ่ตกดอกล่ะว่า แต่ยามเข้าไปใกล้จั่งซี้
ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ได้อะไรมา อันนี้ก็แม่คำพองกับพ่อนิรันดร์ แม่วาพรก็มาทำบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผ่านมาก็มี แม่วิกรยา ป๋าสันติ แล้วก็ท่านนายกพงศักดิ์นะครับ แม่ ใครอีกล่ะ ก็ทองคำ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าที่ทำ แต่ละคนมี บัญชีของกสิกรไทยแล้ว แล้วก็ทำแอปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ยูทริป บัตร ยูทริป ดูข้างในครับ บัตร ยูทริป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรทดีทุกที่ทั่วไทย ใช้จ่าย อย่างมั่นใจมาบัตรสวยงามมากเลยครับ สี เข้มมั่นคงเลย นี่ดูกันชัดๆเลยนะครับ ดึงออกมาก็จะยาวลาดฟาดแบบนี้เลย บัตร ยูทริป นี่คือตัวบัตรนะครับ เป็นบริการของ ยูทริป ที่ เข้าร่วมกับ ธนาคารกสิกรไทย หลังจากที่ได้บัตรมาก็จะต้องมา ทำการผูกกับแอป ยูทริป นะครับ มาทำรายการต่ออยู่ ไม่ใช่เอามาแล้วก็ใช้ได้เลย หลังจากที่เราได้บัตรแล้วเราก็ นะทำรายการตั้งรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับใครทำเองได้ก็ทำมีคลิปอยู่ใครทำไม่ได้ก็ ใช้บริการได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ทันภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมก็ฟรีครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่ทันก็ มีค่าธรรมเนียมค่าบริการ เป็นธรรมดานะครับถือว่าหมดโปรนะครับ เรา มีเงินพายเราก็เอาเงินพายเข้า แล้วก็ไปใช้บริการอยากไปรูดของ ไป กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปสแกนจ่ายไปรูดจ่าย ได้ทั่วโลกนะครับ โอเคครับทำรีวิวไว้แค่นี้นะครับ